สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hi the guy Hi everybody สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทั่วโลกทั่ว สิพามาทำขนมต้ม สาวผู้ไทยสิลองเฮ็ดขนมต้มเบิ่งเด้อว่ามันสิเป็นบ่ ว่ามันสิเป็นอยู่บ่ ว่ามันสิเป็นอยู่บ่ขนมต้มนี่เอสเลอร์ มันก็อันตอนแรกๆเราก็จะผสม เราจะอันนี้ไว้ก่อนเราก็มีอันนี้มะพร้าวแห้งแบบนี้นะคะ มะพร้าวแห้ง เอามะพร้าวแห้งสาวผู้ไทยจะไม่เอาไปนึ่งเด้อ จะแบ่งไว้ เราจะเอาออก จะเอาแบ่งจะทำไส้ด้วยจ้ะ ขนมต้มต้องมีไส้นะคะ แป๊บหนึ่งนี่จ้ะ เนี่ยคือมะพร้าว ที่เขาอบแห้งมาแล้วจ้ะขูดมาแล้วเรียบร้อย หอมอยู่นะคะ หอมอยู่แป๊บหนึ่ง จะทำไส้ก่อนนะคะ อันนี้คือจะทำไส้ขนมต้ม ก็เปิดไฟแล้วก็เอาน้ำกะทิลงไปนิดหน่อย นิดเดียวเพราะเราจะทำไส้ไม่เยอะเนาะไส้นิดเดียวเอาน้ำกะทิลงไป ก่อนนะคะ น้ำกะทิลงไปสักก่อน กระทะนี้เราต้องใช้ไม้อย่างเดียวค่ะ เราจะใช้สเตนเลสอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นเล็บร่อนเราใช้ไม้ หรือว่าพลาสติกสำหรับกันความร้อนอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ เราไม่มีน้ำตาลปี๊บ สาวผู้ไทยจะเอาน้ำตาลนี่เลย ทำไส้ขนมต้มสาวผู้ไทยจะลองทำไส้มะพร้าวเนาะมันสิปิ่นบออันนี้คือน้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทราย มีไม่เยอะก็ใส่ก่อน เคี่ยวให้น้ำตาล เขาละลาย <laughs> เคี่ยวให้น้ำตาลละลายจ้ะ น้ำตาล ทรายน้ำตาลทรายแดงค่ะ จะไม่ชอบหวานมากไหม สาวผู้ไทยจะไม่ทำหวานมากเด้อกะเอาจ้ะ เพราะเราไม่ได้ทำขนมต้มเยอะ น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ใส่นิดนึง หวานนิดนึงพอไม่ต้องหวานมากหวานหวานเค็มๆไหม ไส้จ้ะเราจะทำไส้ขนมต้มนี่ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย โอ้ย มันจะออกเค็มๆนิดๆพอได้ เราให้น้ำตาลมันละลายก่อนนะคะ น้ำตาลปี๊บนี่นะ เคี่ยวให้น้ำตาลเขาละลาย ชิมดูก่อนก็ได้ หวานมากแล้ว แค่นี้ก็หวานแล้ว หวานสุดยอด จ้ะ เคี่ยวเขาแบบนี้ ให้ดู เคี่ยวให้น้ำตาลเขาละลาย น้ำตาลกับกะทิค่ะ ถ้ามีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลโตนดยิ่งดี เวลาเราทำไส้ ขนม ทุกอย่างเนาะ จะอร่อยและจะหอมไง นี่สาวผู้ไทยก็หาอุปกรณ์เท่าที่มีเนาะ เราก็ดัดแปลงเอา เพราะว่าเราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองไม่ได้มีอุปกรณ์ครบเหมือนอยู่เมืองไทยเนาะ นี่จ้ะ น้ำตาลปี๊บยังเป็นก้อน น้ำตาลปี๊บ กว่าเขาจะละลาย <laughs> คนไปเรื่อยๆแบบนี้ละจ้า จนน้ำตาลเขาละลายเนาะ แบบนี้นะคะ นี่คือ มะพร้าวอบแห้ง สาวผู้ไทยก็ใส่เข้าไป จะทำไส้ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป โอเค และที่เหลือสาวผู้ไทยจะเอาไว้คลุกข้างนอก จะเอาไว้คลุกค่ะ โอเค เอาแค่นี้ใส่ไม่ต้องเอาเยอะ เอาแค่นี้พอ นี่จ้ะ แล้วก็คน ให้มะพร้าว ผสมกับ น้ำตาลแบบนี้นะคะ แบบนี้ แบบนี้ ใส่ให้เขาปั้นได้นะแม่ มาจ้ะ หวานอะแค่นี้ก็หวานมากละ ก็เคี่ยวให้เขาร้อน จนเราคิดว่าเราจะปั้นไส้ได้แล้ว ให้เขาจับตัวกัน อย่างประมาณนี้ละจ้ะ หวาน มะพร้าวอบแห้งที่นี่หาซื้อได้ง่ายๆตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป ง่ายๆจ้ะแล้วก็เอามาใส่ความร้อนอย่างนี้มันก็อร่อยแล้วจ้า คั่วไป จนเขาจับก้อนกัน เราต้องคั่วไปเรื่อยๆแบบนี้จ้ะ คิดว่าปั้นได้แล้วเห็นไหม ง่ายๆ เราสามารถจะปั้นเป็นก้อนได้แล้วจ้ะแค่นี้ละจ้ะไม่ต้องนานจ้ะแค่นี้พอปิดไฟเลย จบนี่คือไส้ขนมต้มค่ะเดี๋ยวเราไปปั้นกัน จะทำแป้งให้มันเป็นสีเขียวนิดนึงแต่สาวไทยไม่มีใบเตยนะคะ ไม่มีใบเตยเดี๋ยวแป๊บก็เตรียมภาชนะอย่างนี้ทีนี้เราจะมาทำแป้งนะคะ สาวผู้ไทยจะทำแป้งเราจะทำขนมต้มสาวผู้ไทยจะใส่แป้งข้าวเหนียว นี่จ้ะ นี่คือแป้งข้าวเหนียวเนาะ สาวผู้ไทยไม่ได้ทำมานานมากเลย <laughs> ไม่เคยทำเลยแหละ <laughs> ไม่เคยทำเลยแหละมีแต่แม่พาทำทีเนี้ยเราจะทำดูซิว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> เราจะใส่ให้หมดเลย ใส่แป้งให้หมดเลย ก็ไม่ได้เต็มหรอกจ้ะแป้ง400กรัม ถุงนี้400กรัมแต่ใช้ไปบ้างแล้วอะไรเงี้ย นี่ตุ๊ดเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวล้วนๆทิ้งไป แล้วก็แป้งมันสำปะหลังอันนี้แป้งข้าวโพด ใส่แป้งมันสำปะหลังผสมกันนิดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรจ้ะ ได้นิดเดียว ไม่ต้องผสมเยอะเดี๋ยวมันจะกลาย พันธุ์ <laughs> จริงขนมต้มต้องใส่แป้งข้าวเหนียว แต่เราใส่แป้งมันไปได้ไม่เป็นไร ผสมนิดหน่อย <laughs> ใส่แต่แป้งข้าวเหนียวเกินมันจะเหนียวเกินไงจ๊ะ มันเหนียวเกินสาวผู้ไทยก็ไม่ค่อยชอบมันเหนียวเกินไปนะแม่ ความหมายของสาวผู้ไทยคือมันเหนียวเกินไปเราก็ไม่ชอบเราใส่แป้งข้าวโพดด้วยใส่มันทุกแป้ง เด้อผสมผสาน ผิดสูตรก็อย่าว่ากันนี่ โอเค อันนี้คือแป้งข้าวโพด ผสมได้ไม่เป็นไรจ้ะ นี่จ้ะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้อันนี้เราจะน้ำกะทิจ้ะ เราใส่น้ำกะทิก่อนเลยเราผสม ข้นมากกะทิแบบข้นๆ <laughs> กะทิข้นๆเลย แบบนี้สาวผู้ไทยต้องการน้ำใช่ไหมคะ เขย่าก่อน น้ำเขียวน้ำแดงนี่เองจ้ะ น้ำเขียวน้ำแดง เราอยากได้สีแดงแล้วก็น้ำแดง เราอยากได้สีเขียวแล้วก็น้ำเขียว เราอยากได้สีส้มก็น้ำส้ม อะไรประมาณนี้ แค่นั้นแหละจ้ะ เพราะว่าเราไม่มีใบเตย เราใช้นี่แทน <laughs> ดัดแปลงเอาเนาะกับเขามันบ่ตายตัวเด้ โคลน สาวผู้ไทยว่ามันไม่เขียวเท่าไหร่ อยากได้เขียวเยอะๆ แล้วก็ใส่เยอะๆ หวานนะจ้ะนี่หวาน หวาน <laughs> หวาน แล้วสาวผู้ไทยจะใส่น้ำอุ่นลงนี้หน่อยนะคะ น้ำอุ่นใส่กะทิ เราค่อยเติมไปเรื่อยๆ นี่จ้ะ นี่จ้ะ มันก็เป็นสีเป็นสันแล้ว เราจะผสมแบบนี้ ผสมกะทิแล้วก็เอาน้ำอุ่น น้ำอุ่นผสม น้ำอุ่นผสมให้มันเข้ากัน แล้วก็ตีแบบนี้จ้ะ เราจะค่อยๆ เราจะคั้นแป้ง เทลงได้แล้ว เห็นปะ เทน้ำลงก่อนนิดนึง อย่าเพิ่งเทเยอะจ้ะ ค่อยๆเทไปเรื่อยๆ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันเละเกินไป เดี๋ยวเราเอาคืนบ่ได้ <laughs> ขั้นตอนแรกจะคั้น โอ้ยฝนตก นี่จ้ะ นี่โอเคบอ สาวผู้ไทยสิพาคั้นเห็นบ่ อ่ะ แล้วก็โคลีแป้งให้มันผสมกันโคลีค่ะ โคลีแบบนี้ เห็นปะ เราจะผสมก่อนค่ะ เห็นไหมเราเติมได้ ถ้ามันแห้งเกินเราค่อยเติมไปเรื่อยๆ เห็นปะ มันเติมได้ เราค่อยๆเติม เวลาเราทำเกี่ยวกับพวกแป้งอย่างเงี้ย ทำค่อยๆเติมไปทีละนิดได้จ้ะ ไม่เป็นไร เพราะเราสามารถเติมได้ตลอดจนเราพอใจนะไหม จนมันเราคิดว่ามันปั้นได้นะไหม ใส่อีก เราใส่ได้เรื่อยๆ เพราะแป้งมันเยอะอยู่จ้ะเนี่ย จ้ะ มันไม่พอหรอกค่ะ ใส่เลย เรามีน้ำกะทิอยู่ เปิด เราใส่กะทิให้หมดก็ได้ เรามีกะทิเยอะอยู่ ใส่ลูกหมดเลย ใส่ให้หมด กะทิผสมกับน้ำอุ่น อันนี้เพราะว่ามันเป็นหัวกะทิล้วนๆไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ย เสียจากครัวสาวผู้ไทย เราจะเอาน้ำอุ่นใส่ตรงนี้ <laughs> แล้วก็คลนคลนค่ะ เราต้องเอาทุกเม็ดค่ะ <laughs> ใส่นี่ เห็นบอ อันนี้ทิ้งไปค่ะ เอาโคลน เอาน้ำอุ่นใส่นิดหน่อย เพราะกะทิมันข้น คนไป แป้งมันเยอะค่ะ เราใส่อีก เราสามารถเติมได้นะ เห็นไหม แล้วก็คั้นไปเรื่อยๆ คั้นจนมันสามารถปั้นได้นะแม่ เห็นปะ อีหยังล่ะปะเนี่ยโอ้ย มันไม่พอหรอกค่ะ ใส่อีก เพราะแป้งมันเยอะ เมนูนี้ขนมต้มเนี่ย ไม่ได้ทำบ่อย <laughs> เพิ่งจะทำครั้งแรก อยู่ยุโรป <laughs> ที่ทำให้เพื่อนๆพี่น้องดูว่าเราทำแบบนี้เนาะบางคนก็เก่งก็รู้แล้วล่ะค่ะ แต่สาวผู้ไทยหัดทำด้วยจ้ะ มือใหม่หัดทำคือกันจ้ะเนี่ย เพราะว่าปกติ จะไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้ <laughs> ยังบ่พอเลยจ้ะ เอาอีก เอาอีก ปั้นจนแบบว่า คั้นแป้งให้เข้ากับน้ำกะทิจนเขาไม่มีติดกับกะละมังเลยนะ ก็ไม่ใช้เวลานานหรอกค่ะ เห็นไหมนะมันเริ่มจะเข้ากันเห็นไหมก็ไม่ได้ใช้เวลานาน เอาอีก เอาอีก นิดนึง เอาให้หมด พอดี เห็นไหม พอดีอะ สาวผู้ไทยคิดว่า ไม่ โอ้ พอดีเลย สีก็พอดีเขียว ได้ใจ สาวผู้ไทย ได้แล้วค่ะ แป้งเราไม่ติดกับกะละมังก็ถือว่าได้จ้ะ เราคั้นแป้งไม่ติดกะละมังเราถือว่าใช้ได้ เพราะปั้นได้ไงจ๊ะ ไม่ เห็นบ่ โอ้ เป็นอยู่เด้อ เห็นว่า ครัวสาวผู้ไทยสะใภ้ SasinaSweden คั้นแบบนี้ เห็นบ่ นะจ๊ะ คั้นจนเขาไม่ติด เห็นไหม เขาไม่ติดแป้ง ไม่มีผงแป้ง เห็นไหม แบบนี้พอดีจ้า โอเคแล้วไหนนี่ เราได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยว โอเค เราได้แล้ว แป้งของเรา เราจับดู เราทำไมถึงพอดีใช่ไหมคะ เราจับดู เห็นไหม เราจับดูแบบนี้ เราสามารถที่จะแผ่ออกได้แบบนี้ สามารถที่จะปั้นเป็นกลมๆได้นะแม่ สามารถเอาไส้ได้แบบนี้จ้ะ ก็โอเคแล้วจ้ะ พอแล้ว เป็นอยู่เด้อ ปะ บัดที่นี่จ้ะ นี่คือไส้ขนมต้มของเราก็คือเป็นไส้มะพร้าว เป็นไส้มะพร้าวจ้า เป็นไส้มะพร้าว นี่ ปั้นได้แล้วเห็นไหม เห็นไหม มันปล่อยให้มันเย็นนิดนึง เราทำไม่ง่ายจ้ะ ไม่ได้ยาก เราจะใส่ไส้ เราไม่ใส่ เราจะทำขนมต้มไม่ไส้ไม่เยอะนะ เออ ไม่ใช่ไส้มันก้อนเนี่ย เราสามารถปั้นได้แบบนี้ ปั้นไว้ ปั้นไว้เป็นก้อนเป็นก้อนแบบนี้ เราจะปั้นไว้เป็นก้อนเป็นก้อนแบบนี้ เออ ยับมากเนี่ย มันบ่เห็น เออ เราจะปั้นเป็นก้อนแบบนี้นะคะ นี่จ้ะ สาวผู้ไทยจะปั้นเป็นก้อนแบบนี้ นี่ แล้วแต่จ้ะ ใครจะชอบไส้เยอะ ลูกใหญ่ ลูกเล็ก แต่สาวผู้ไทยจะทำประมาณนี้ จะไม่ทำเยอะ จะไม่ทำแบบก้อนใหญ่นะแม่ ทำพอดีพอดีนั่นแหละ นี่จ้ะ เห็นไหม เราเคี่ยวใส่น้ำตาลมันก็ปั้นได้แบบนี้ แล้วก็ปั้นไว้ ปั้นใส่มันไว้นะแม่ แล้วค่อยเอาแป้งมาห่อเลยทีเดียว เห็นไหม วิชานี้ได้แต่ใดมา พระคุณแม่ค่ะ วิชานี้ได้แต่ใดมา พระคุณแม่สอนมาค่ะ แม่สอนจ้า แม่สอนสาวผู้ไทยมาจ้ะทำแบบนี้แบบนี้ สาวผู้ไทยก็จำเอาจ้ะ นี่จ้ะ ทำปิ่นอยู่เด้อ สาวขาเลาะ ทำออกมาก็ เป็นอยู่นะคะ <laughs> นี่จ้ะปั้นไส้ นี้มันบอจ้ะแล้วก็พี่ออก ใส่ถุงมือมือเดียวสาวผู้ไทยจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู แล้วก็พี่ออกแบบนี้นะคะ นี่บ้านสาวผู้ไทยห้องพี่ออกค่ะ พี่ออก โอ้โอ้อย่าขาด โอ้ นี่แหละจ้ะมือใหม่อย่าขาด <laughs> ถ้ามันขาดมันก็ไม่สวยไง โอเค แล้วก็เราก็เอาไส้เห็นบ่พี่ออกแบบนี้สีบงามจังหน่อยเด้อจ้า นี่ค่ะแล้วก็เอาไส้ใส่อย่างสีแล้วก็ หุ้มไส้ไว้แบบนี้จ้า นี่ หุ้มไส้แบบนี้แม่นบ่แล้วก็เฮ็ดเป็นกลงกลงแล้วแต่ก็เสียได้ก็เฮ็ดหน่อยหน่อยก็นี่บ่เป็นแล้วจ้า <laughs> เฮ็ดได้ประมาณนี้ละจ้า นี่คือน้อยสุดสาวผู้ไทยนี่จ้ะแล้วก็ทำแบบนี้เห็นบ่ขลือแบบนี้ให้มันเป็นกลมๆแบบนี้แล้วก็เอาไปต้มได้เลย ก็เป็นขนมต้มจ้ะเราก็ไม่ต้องนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรจ้ะใส่ใบตองใส่อะไรไปนึ่งก็ได้เหมือนกัน แต่เราจะทำต้มจ้ะวันนี้เราจะไปทำต้ม นี่จ้ะดีเลยได้แล้วหนึ่งลูกเห็นบ่เอาลูกต่อไปสาวผู้ไทยสาธิตให้เบิง สนุกแท้เด้สมัยแต่เก่าเฮ็ดซอยแม่เนี่ย เฮ็ดซอยแม่เออเว้าภาษาผู้ไทยซะ สนุกแท้เด้อม่วนแท้เด้อเฮ็ดซอยแม่แบบนี้นะยามเฮ็ดขนมมาเนี่ย ยิ่งใกล้จะถึงเทศกาลออกพรรษาเข้าพรรษาออกพรรษาจังซี่นะเฮ็ดขนมเฮ็ดหรือไปวัดไป จังซี่นะสาวผู้ไทยนะนั่งเฝ้าแม่สมัยแต่เก่านี่จ้ะแล้วก็ทำแบบนี้เห็นบ่ เฮ็ดแบบนี้เอาไส้ลงไปแล้วก็ห่อเลย ห่อแบบนี้นะคะ ห่อให้มันหุ้มแล้วก็ ปั้นคลึงเคล้าให้มันกลมๆ ให้มันกลมๆได้เท่าไหร่ยิ่งดี แบบนี้แล้วแต่ใจเรา กลมเท่าที่เราชอบเห็นปะงามบออู้นี่ได้แล้วหนึ่งลูก นี่จ้าวิธีการห่อเนาะ ทำขนมต้ม เราจะเอาไปต้มแต่วันนี้สาวผู้ไทยจะทำต้ม ทำขนมต้มค่ะ ไม่ได้เอาไปนึ่งใครจะทำนึ่งก็ได้ นี่จ้ะพี่ออกมาแบบนี้ ใส่เข้าไป แบบนี้นะคะ แล้วก็คลูแบบนี้ปึ้ม ก็แต่ขั้นตอนนี้ใช้เวลานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราต้องห่อ จนหมดแป้งจนหมดไส้ของเรานะคะ เราจะปั้นง่ายให้ปล่อยให้มันอุ่นๆนิดนึง ขนมหวานของ อาหารขนมหวานของเมืองไทยจ้า เราทำแบบนี้ หลายๆคนเนาะทั่วโลกยังไม่รู้เขาเรียกว่าขนมหวานของ อาหารขนมหวานของประเทศไทยจ้าก็จะเป็นแบบนี้ เขาเรียกขนมต้ม อาหารไทยแท้เลยจ้ะเนี่ย ไทยฟูไทย sweet Thai sweet อันนี้เขาเรียก Thai sweet This video เรียก Thai sweet ดูทำแบบนี้ แบบครัวสไตล์สาวไทยสไป SasinaSweden <laughs> ทำออกมาก็อร่อย ติดตามดูนะคะ ดูวิดีโอให้จบนะคะ ปั้นเสร็จแล้วจะเอาไปทำยังไงต่อ ถ้าใครไม่ดูก็จะพลาดนะคะ การทำขนมหวานพอเราปั้นแป้งแล้วจ้า เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ แป้งของเราก็จะเป็นแบบนี้อาจ้าใส่มะพร้าวอยู่ข้างใน เสร็จแล้วจ้าอันนี้ เตรียมตัวตั้งน้ำแล้วก็เอาไปต้มได้เลยจ้า นี่คือปั้นเสร็จแล้ว ก็จะออกหน้าตาเป็นแบบนี้ละจ้าไปต้มกันเลย สุกแล้วเพื่อนๆ ขนมต้มของเราต้มลงไปน้ำเดือดๆจัดๆเนี่ย ไม่เกิน5 นาทีเลยจ้ะเนี่ย สุกแล้วเห็นไหมเนี่ย แล้วก็กระชอนช้อนขึ้นแบบนี้เห็นไหมจ๊ะมันสุกแล้วมันก็จะลอยเอาละอ่องลงแบบนี้อะจ้า แล้วก็เอามาใส่นี้ไว้ ไอจานนี้ก็ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนี่เอาใส่นี้ไว้พักให้มันเย็นนิดนึง นี่จ้ะ โอ้ไม่ถึง5 นาทีเลยเนี่ย สุกแล้ว มันก็จะ ฟูลอยขึ้นมาข้างบนน้ำแบบนี้แป้งสุกดูง่ายๆจ้ะเวลาแป้งสุกแล้วก็ช้อนขึ้นมาเลย กระชอนเล็กๆเห็นไหม อู้คักแท้จ้ะงามงามงามสุดยอด ทำเป็นอยู่เด้อครั้งแรกก็ทำเป็นอยู่จ้า ไป สุกแล้ว แป้งเขาสุกง่ายเนาะ สาวไทยช้อนขึ้นให้หมดเลย นิดนึง ช้อนขึ้นให้หมด จ้ะ สุกมากกว่านี้เขาก็จะแตกไงเอาพอดีพอดีเนาะ เออก้อนเล็กก้อนใหญ่เวลาเขาสุกเขาก็จะนั่นออกมาโอเคค่ะมา ได้แล้วได้แบบนี้เต็มเลยจ้ะไปเราไปคลุก ไปเสร็จแล้วเห็นไหมจ๊ะออกมากับหน้าตาเป็นตาแซ่บอยู่บ่ซุมเจ้าว่าเป็นตาแซ่บบ่ ขนมต้มสาวผู้ไทยทำครั้งแรกในชีวิตที่อยู่ยุโรป <laughs> บ่เคยเฮ็ดเด้อจ้ะ ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งออกมากะแซ่บดูจ้าเข้มๆมันๆบ่หวานหลายสาวผู้ไทยบ่มักหวานหลาย ยั่วๆปะมันทีนี้สาวผู้ไทยสิกินให้เบิ่ง ได้ตั้งเยอะนะคะนี่เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะกินให้ดู ฉ่ำๆคลุกข้างในเป็นไส้มะพร้าว ข้างนอกก็เป็น มะพร้าวผสมงา แซ่บจ้ะ หนึ่งสองสามป้า แซ่บ สุดยอด นกปล่อยหำก้อย แซ่บอีหลี กินกับน้ำชา กินกับน้ำชาเข้ากันมากจ้ะสาวผู้ใดให้คะแนนเต็ม100เลย เฮ็ดเองแซ่บเอง อู้ผ่านนะคะ โอเค แซ่บจ้ะ สุดยอด สุดยอดฝีมือตัวเองนกโป๊ะแถมก้อย แซ่บ